Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way.
สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขออนุญาตแบบว่าอุ้ยดีดานิดนึงนะคะ เพราะว่ามาพบกับ Sadednats Channel นะคะเพื่อนๆตามเคยจ้ะแต่คลิปนี้พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าแนทจะมา unbox นะคะ แกะกล่องของขวัญนะคะเพื่อนๆ ของขวัญวันเกิดนะคะเพื่อนๆ สามีซื้อให้นะคะ เป็นของขวัญวันเกิด นางก็ให้ budget แนทมานะคะเพื่อนๆ เป็นกล่องนี้นั่นเองท่าดาน กล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ จะมองเห็นไหมนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแนทจะ แกะนะคะเพื่อนๆทำการแกะไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆแต่แนทรู้แล้วว่าเป็นอะไรเพราะว่าแนทเป็นคนสั่งเองนะคะนางก็ให้ budget แนทมานะคะ ว่าแนทจะไปซื้ออะไรก็ตามใจนะคะ ตอนแรกนางจะซื้อรองเท้ากุชชี่ให้นะคะแนทว่าถ้าซื้อรองเท้ากุชชี่คือไม่ได้ใส่แน่นอนค่ะเพราะว่าโควิดนะคะ ไม่รู้จะใส่ไปไหน แล้วรองเท้าผ้าใบสีขาวก็ยังมีอยู่นะคะ ของใหม่ที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ ที่แนทซื้อมาแนทก็เลยสั่งกระเป๋ามาค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแนทมีกระเป๋าแค่1ใบนะคะ <laughs> นี่ค่ะ เป็นใบนี้ที่เคยแกะกล่องรีวิวไปแล้วนะคะ ของ Tory Burch นะคะเพื่อนๆเป็นแบรนด์จากอเมริกานะคะ ตอนนั้นแนทพูดผิดว่าเป็นแบรนด์อังกฤษนะคะ ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกันค่ะเพื่อนๆแนทสั่งมาจากเว็บไซต์ของเขาโดยตรงเลยนะคะ รออยู่ประมาณ3วันของถึงวันนี้ค่ะเพื่อนๆติดเสาร์อาทิตย์นะคะ ของเพิ่งถึง สามีก็ยังไม่เห็นเลย แนทมาทำคลิป unbox แกะกล่องไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะเนี่ย แสงใกล้จะหมดแล้วค่ะ ใกล้มืดแล้ว ดีใจสุดๆของมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นที่อยู่ของแนทนะคะเพื่อนๆพูดถึงว่าตอนแรกจะซื้อกุชชี่แล้วค่ะเพื่อนๆ970 ปอนด์ที่เป็น tote bag นะคะ เป็นอย่างนี้ไม่ใช่ tote bag สิเป็นคล้ายๆกัน แต่ว่าใหญ่กว่านี้นะคะ สีน้ำตาลลาย monogram ของเขานะคะ ไม่ซื้อดูสิ ไม่ซื้อแล้วมาเอารุ่นนี้นะ คิดว่า MCM มันถูกกว่านะคะ แล้วแบบว่าถึงจะไม่ใช่ luxury เท่า Gucci ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราชอบดีกว่า แล้วก็เราเอาเงินอีกส่วนหนึ่งไปซื้อน้ำหอมนะคะ เรื่องซื้อมาเยอะมากๆแล้วแบบว่า เนี่ยแหละค่ะ เป็นคนอย่างเงี้ย ก็เป็นคนอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ กระเป๋าแบบว่า จะได้แบรนด์ดีๆไปเลยก็ไม่เอานะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาเอา MCM นะคะ แต่ MCM ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แนทอยากได้มากๆตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ โอ้อยากได้มากเลยเป้ของเขาอะช่วงที่ฮิตๆอะแต่ตอนนั้นทำงานไงทำงานเป็นพนักงานบริษัทเนาะธรรมดาขายเสื้อผ้าอยู่ ท้าดาน นี่จ้าเป็นอย่างนี้นะคะ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอะครั้งแรกของเรานะเนี่ยกับแบรนด์เนี้ย ที่แนทสั่งใบนี้มา เพราะว่าแนทอยากได้ tote นะคะเพื่อนๆ tote ของกุชชี่นะคะ tote ของ tote bag cat cat <laughs> ไม่ใช่ cat สิ kid tote นะคะ ของกุชชี่นะคะ เพราะว่ามันหายากมากเลยอะแนทก็เลยไม่ได้ ถ้ามีขายในเว็บไซต์เนี่ยก็คงจะซื้อ tote ใบนั้นนะมันราคา 20,000 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆไม่ได้แพงมากนะอยากได้กระเป๋าที่เป็นทรง tote นะคะ มันใส่ของได้เยอะนะคะ เป็นสติกเกอร์ของเขานะคะ อันนี้เราก็จะมาแกะกันเนาะ นี่ เฮ้ย ตื่นเต้นจังเลยอะ ทาดาน อุ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ ตัวกระเป๋าของน้องนะคะตื้อ เป็นกระเป๋า tote นะคะ tote mini เล็กๆ โอ้ มีการ์ดให้ด้วยนะ แล้วก็มีกระดาษสีทองนะคะ เพื่อนๆอยู่ในกล่อง กล่องหมดแล้วจ้า กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะคงเก็บกล่องไว้ดูต่างหน้านะคะ เพื่อนๆครั้งหนึ่ง เริ่มซื้อแบรนด์นะคะ น่ารักอะ่ะ ก็ขอแฟนนะคะ ขอปีละใบนะคะ ขอกระเป๋าปีละใบ <laughs> ไม่ขออะไรมากนะคะ บอกนาง เธอเธอ ฉันขอกระเป๋าแค่ปีละใบก็พอ กลิ่นหนังโอ้กลิ่นหนังมาแล้ว แบบนี่ค่ะก็จะเป็นถุงผ้าของ MCM นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแนทเลยนะคะ ก็จะมีความดีดาดีใจนิดนึงนะคะ Thank you นะคะ อันนี้ thank you ก่อนที่เขามาส่งชอบมากเลย เพราะว่า ไปรษณีย์เขาไม่ได้มาส่งให้แบบว่าเรี่ยราดนะคะเพื่อนๆ เขาจะถามชื่อแนทว่าตรงกับพัสดุไหม แล้วก็ถ่ายรูปบ้านนะคะ ถ่ายรูปประตูบ้านรูป number นะคะ ถ่ายไปถ่ายทุกอย่างเลยนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบของให้แนทนะคะ ไม่ใช่มาถึงแล้วเอาของมาให้เลยไม่ใช่นะคะเพื่อนๆก็ถุงผ้านะคะ ถุงผ้าของเขาก็จะมีความเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เพื่อนๆ cotton ผ้าฝ้ายนะคะ หนาอยู่นะคะ ค่อนข้างหนาอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ เหมือนใบข้าวรวงข้าวนะคะ และก็ไม่แน่ใจเนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นกระเป๋ารุ่นนี้ได้ออกมานานแล้วนะคะ ออกมานานมากๆแล้ว ไม่ใช่ว่ารุ่นใหม่ รุ่นครึ่งพระจันทร์รุ่นอะไรนะแพทริเซียรุ่นอะไรต่างๆ คือรุ่นแบบนั้นคือแนทไม่ชอบนะคะเพื่อนๆว่ามันเล็กไปอ่ะใส่อะไรไม่ได้เลยนะก็เลยไม่เอานะคะ มันน่ารักก็จริงแต่ว่ามันเล็กไปอ่ะ ชอบรุ่นนี้แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นถังๆอะค่ะ ชอบเหมือนกันเดี๋ยววันหนึ่งจะซื้อนะคะ รุ่นนั้นก็ราคาไม่ได้สูงมากนะคะเพื่อนๆ550 ปอนด์นะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ได้มาในราคา 435 ปอนด์นะคะ ได้แบบไม่ลดราคาเลยอะแล้วเนี่ยไปดูรีวิวที่เมืองไทยอะเขามีลดราคา มีโค้ดลดราคา แล้วแบบกรี๊ดอะอยากได้อะกลับไทยไปซื้ออะไรเงี้ยแต่อยู่นี่เนาะเราก็กลับไม่ได้เนาะโควิด ก็ไม่รู้จะกลับเมื่อไหร่เนาะ ท่าดาน นี่ เป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆเฮ้ย สวยงามไหม เฮ้ย หนังก็จะมีความหอมนะคะเพื่อนๆ หอมหนังอะหนัง MCM อะเนาะ แนทไม่เคยเข้าช็อปเขาเลยนะคะ ที่เนี่ยแนทอยากได้ทรงแบบนี้นะคะ ที่แนทซื้อใบนี้ มันเป็นรุ่นออกมานานแล้วก็จริง แต่ว่ามันเป็นทรงที่ใส่ของได้เยอะนะคะ ทรงเหมือน tote นะคะ คล้ายๆ Kid Tote ของกุชชี่นะคะ เพื่อนๆใบนั้นที่แนทอยากได้เป็น tote แบบนี้แหละค่ะ แนทก็เลยซื้อใบนี้มานะคะเพื่อนๆแนทก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อแบบรุ่นที่ออกมาใหม่ๆ ที่เขา ฮิตๆกันนะคะ คือแนทก็ไม่เอารุ่นนั้นเนาะแนทก็เอารุ่นนี้มาเอารุ่นที่เราได้ใช้งานรุ่นที่เราอยากได้จริงๆเนาะเพราะใบนี้ก็ใบเล็กนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เวลาอยากจะบ้าหอบฟางนิดนึง ก็ไม่ได้ใบใหญ่มากนะคะมินินะคะไซส์นี้ที่แนทเอามาเนาะมันจะมีสีชมพูด้วยนะคะ ชมพูแล้วก็สีดำออกใหม่3สีอะค่ะ ที่มัน mix ดำทองขาวอะไรสักอย่างแล้วก็มีป้ายรุ่นใหม่ Make in Korea นะคะ อันนี้เป็น ของ Korea เขาได้ซื้อไปแล้วนะคะ ตอนแรกมันเป็น ของแบรนด์เยอรมันนะคะ ในเมืองมิวนิกนะคะ ต้นกำเนิดของเขานะคะ แต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนผู้บริหารแล้วนะคะ Korea เกาหลีเขาก็ได้มาเทคโอเวอร์ไปแล้วนะคะ แบรนด์นี้เขาก็เลยช่วงนี้ก็จะมีกระเป๋าแบบออกแนววัยรุ่นวัยรุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่า Korea เนาะเกาหลีเนาะเขาก็ดีไซน์ออกมา แกะถุงพลาสติกกันเลยจ้า เดี๋ยวชื่อรุ่นกับสีเดี๋ยวแนทจะขึ้นให้ด้านข้างนะคะเพื่อนๆสีอะไรนะโกยาร์ดหรือเปล่า ที่แนทจำไม่ผิดเนาะ นี่ก็ไม่เคยมีเนาะก็ไม่เคยได้เนาะครั้งแรกของเรา ก็ซื้อรุ่นนี้ซะเลย แล้วตังก็เหลือไปซื้อน้ำหอมด้วยเรื่องของเรื่อง ถึงจะถูกถึงจะแพงถึงจะกระเป๋าถึงจะชาแนลวันหนึ่งถ้ามีชาแนลเนี่ยก็คงใช้ปกติเพื่อนๆไม่ได้แบบว่าซื้อมากอดซื้อมาโอนะคะ ไม่ใช่ค่ะเนี่ยซื้อมาใช้ค่ะเพื่อนๆเหมือนกันกับน้ำหอมที่ซื้อมาฉีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้าย care tag ของเขานะคะเพื่อนๆ ป้าย care tag ของเขา Do not remove this don't เขาบอกว่าอย่าเอาออกนะคะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราจะ ใช้ แต่ถ้าเราอยากส่งคืนอยากอะไรก็แกะออกได้ปกติค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่อยากส่งคืน เราพอใจกับสินค้าของเขาก็แกะออกแกะอะไรใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าไม่แน่ใจก็คือส่งกลับไปได้นะคะ เขาก็ยินดีคืนเงินให้เรานะคะ มันก็ดีตรงนี้นะคะ สั่งออนไลน์ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลย สายก็ ปรับได้นะคะเพื่อนๆสายก็ปรับได้ 1 2 3 4 5 5 รูนะคะเพื่อนๆสายกระเป๋าปรับได้ 5 รูนะคะ ปรับความยาวได้แล้วก็จะมี ที่ใส่ แบบนี้ด้วยนะคะ ใส่ไว้ไม่ให้แบบว่ามันชี้แบบนี้นะคะ แล้วแต่เราจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ ตัวเล็กๆนี้นะคะ สายกระเป๋าก็ถอดได้นะคะอะไหล่สีทองน่ารักนะคะ detail ของเขาก็เรียบหรูนะคะเพื่อนๆ detail ค่อนข้างดีเลยมี MCM อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหูกระเป๋านะคะ มี MCM ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อนๆโลโก้ของเขานะคะ กระเป๋าด้านในด้านหน้าก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เป็น code number นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็น code number นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของเขาเนาะ แล้วมีพลาสติกด้วยนะนี่ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกนะคะเพื่อนๆ ถูกใจมากๆเลยอ่ะ ตัวซิปนะคะ ตัวซิปของเขา ซิปก็ใช้ดี ไม่มีแบบว่ากึกกึกกักกักอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ ไม่ติดไม่ขาดแบบว่ารูดดีมากๆเลยนะคะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลย ด้านในก็จะมีกระดาษนะคะเพื่อนๆเขาใส่มาดันทรงให้นะคะ แล้วก็คงจะเก็บไว้อะเผื่อไว้ใส่ดันทรงเวลาไม่ได้ใช้กระเป๋านะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไว้กันชื้นนะคะ เพื่อนๆ2ถุงเนาะ แล้วก็จะมี care card ค่ะเพื่อนๆ care card ของ MCM นะคะ มองเห็นไหม เป็นสีดำเนาะเขาเขียนอยู่ว่า MCM เนาะ จะมีการ์ดต่างๆของเขานะคะ มีการ์ดของ MCM นะคะเพื่อนๆ ประเทศภาษาเกาหลีนะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ มี2ฝั่ง ก็จะมี โน้ตนะคะต่างๆ วิธีการใช้หรืออะไรต่างๆของเขามีหลายภาษามากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะที่ได้จากแบรนด์เขานะคะ อันนี้ก็มาแกะให้ดูเนาะ อุ้ย น่ารักอะ่ะ ชอบจังเลย นี่ค่ะ ด้านในกระเป๋านะคะ อันนี้ขอเอาที่กันชื้นออกก่อนนะ ด้านในกระเป๋านะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นช่องแบบนี้ เป็นผ้านะคะเพื่อนๆ เป็นผ้า แล้วก็พิมพ์ลาย MCM นะคะ แล้วก็เป็นลายตารางสารแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ตารางสี่เหลี่ยมนะคะ ตารางสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ เป็นผ้า ตรงนี้จะเป็นหนังอันแคนวาสนะคะ ไม่ใช่หนังนะคะ โมโนแกรมของเขาจะเป็นแคนวาสนะคะเพื่อนๆ ส่วนตรงเนี้ย ตรงสายตรงหูกระเป๋าจะเป็นหนังนะคะเพื่อนๆ หนังแท้ แต่ว่าส่วนพื้นกระเป๋าลายกระเป๋าที่เขาพิมพ์ลายอ่ะจะเป็นแคนวาสนะคะเพื่อนๆ ทำออกมาได้เหมือนหนังมากๆเลย แล้วแบบ แบรนด์นี้ ขอบอกอย่างนึงว่าทนทานมากๆเลยเนาะแนทเห็นหลายๆคนเนาะพี่สาวของแนทเนาะคนที่อยู่ไทยเนาะเขาก็มีนะคะมีเป้ใช้หลายปีอึกถึกทนมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วแนทก็แบบว่าอุ้ยสักวันนึงฉันอยากได้บ้างจังเลยแต่เราไม่มีกำลังนะคะไม่มีกำลังซื้อนะคะราคาแพงมากๆเลยสำหรับเราถึงจะหมื่นกว่าบาทก็แพงนะคะ 20,000 กว่าหมื่นกว่าก็แพงอ่ะ เกินหลักพันนี่นะก็ว่าแพงแล้วอ่ะที่ถ้าตอนที่ทำงานอยู่ไทยนะคะ แพงก็คือแพงเพื่อนๆแพงจริงมีกระเป๋า ให้ด้านในด้วยนะคะมีซิปให้ด้านใน1ช่องนะคะ ประมาณครึ่งฝ่ามือนะคะใส่เข้าไปประมาณครึ่งฝ่ามือ ซิปด้านในก็ รูดได้สบายนะคะไม่ติดขัด โอ้ย แล้วก็มีด้านหน้าด้วยนะคะมีซิปตรงเนี้ยด้านหลังอ่ะจะมีซิปให้นะคะช่องซิปแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งด้านหน้าให้แบบช่องแบบไม่มีซิปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะข้างหน้าก็จะมีอะไหล่ให้นะคะตัวหนึ่งไว้ห้อยชามนะคะไว้แขวนชามของเขารูปม้ารูปกระต่ายรูปแมวแล้วแต่เราจะซื้อมาแขวนนะคะจะซื้อแบรนด์อื่นมาแขวนก็ได้นะคะที่ไม่ใช่ MCM ก็ได้ตามที่เรามีนะคะเอามาใส่ให้มันน่ารักกุ๊กกิ๊กนะก็ไม่ได้สั่งมานะคะเพื่อนๆสั่งแต่กระเป๋ามาเนาะ แล้วฐานของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นหนังนะคะ ฐานด้านล่างจะเป็นหนัง สีน้ำตาลของเขาเนาะ สีอะไรนะโกยักกอนยักอะไรสักอย่างนี่แหละสีเนี้ยแนทก็ลืมแล้ว แล้วก็ดูรีวิวมาอยู่นะคะดูรีวิวอยู่นานเลยนะคะกว่าจะตัดสินใจซื้อแต่ว่าเป็นคนที่อยากได้ทรงนี้อยู่แล้วค่ะแนทก็เลยซื้อกระเป๋าใบนี้มานะคะ เป็นคนที่อยากได้กระเป๋าทรงนี้อยู่แล้วเรื่องของเรื่อง อะไรคือดีงามมากเลยค่ะเพื่อนๆชอบอะ ถูกใจสุดๆเลย แล้วก็มีโลโก้ของเขานะคะ MCM อยู่ตรงที่มีซิปนะคะมีโลโก้ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะน่ารักกุ๊กกิ๊กเนาะถ้าเทียบกับ Tory Burch นะคะ ใบนี้ก็จะใหญ่กว่าเนาะอันนี้เป็น tote เล็ก mini tote อันนี้จะเป็น Tory Burch นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะจะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะพวกแป้งพวก แว่นตาพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าอันไหนคุ้มกว่าอันนี้ก็คุ้มกว่าค่ะใส่ของได้เยอะใส่ของได้เยอะกว่าแน่นอนนะคะ นี่ก็เริ่มมีมาแล้วนะคะ2ใบกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กนะคะชอบอะไรประมาณนี้ตอนแรกก็คิดอยู่นานว่าจะเอาสีชมพูหรือว่าเอาสีนี้ดีนะคะแต่ว่าคิดไปคิดมาสีชมพูน่าจะจืดไปนะคะแต่ถามว่าเป็นคนชอบสีชมพูไหมชอบค่ะแต่ว่าก็เลยเอาสีที่เป็น original ของเขามาดีกว่านะคะ ลาย monogram ของเขาก็ ดีงามมากๆเลยเพื่อนๆทำออกมาการตัดเย็บก็ดีนะคะ ตัดเย็บเป็นเส้นสวยงามมากๆเลยไม่มีตำหนิเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรแบบว่าให้ติเลยอ่ะการตัดเย็บทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะนะคะดีงามค่ะ ซิปเซิร์ฟก็รูดไม่ติดขัดนะคะ ดีงาม ด้านหลังก็มีช่องให้อีกนะคะ ด้านหลังก็มีช่องเล็กๆให้อีกนะคะเพื่อนๆ นี่ ไว้ใส่บัตรใส่การ์ด บัตรจอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆ เล็กๆ ด้านหลัง เผื่อไม่อยากรูดเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวนะจะสะพายให้ดูนะคะ ว่าจะยาวประมาณไหน เรามาลองดูกันเลย และสูง162นะคะเพื่อนๆ ความสูงของแนทเนาะ นี่ อันนี้คือสายที่เขาปรับมาให้นะคะ อันนี้เป็นรูที่2นะคะเพื่อนๆ ปรับแค่2รูพอดีตัวแนทเลยค่ะ ไม่ต้องปรับเพิ่มเลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่ไม่เห็นหัวเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ น่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊ก เราจะถือก็ได้เนาะ จะถือก็ได้ ถือน่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะถือแบบนี้ก็ได้นะคะ ถือจะคล้องแขนแบบนี้ก็ได้ ได้หลายแบบเลยเนาะ และที่สำคัญใส่ของได้เยอะมากๆเลย แล้วที่แนทชอบนะคะ ที่แนทชอบใบนี้เพราะว่า น้ำหนักเบามาก เบาเหมือนปุยฝ้ายเลยอะเบามาก เบาเบาเพื่อนๆ เบามากๆจริงๆอะแล้วแบบดีงามอะใครที่มองหากระเป๋าแบบว่าทรงแบบนี้อยู่นะคะ ทรงแบบนี้แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะแนะนำเลยนะคะ แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่แบบว่าน่าสนใจเนาะ เดี๋ยวให้แนทผ่านเดือนนี้ไปก่อน เก็บเงินคืนมาได้อีกสักก้อนก่อนเนาะ แนทจะไปเอาแบบนี้แหละ แต่เป็นแบรนด์นี้แหละ แต่เป็นทรงถังของเขาเนาะ มา แล้วก็จะเอามาเก็บไว้เนาะ ไว้หิ้วไปนู่นไปนี่เที่ยวกุ๊ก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 ของแนทไปถ่ายรูปสวยๆเนาะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบนี้ เดี๋ยวจะสะพายไปทำงานนะคะเพื่อนๆ ไว้ไปทำงานเนาะ แทนเป้ ไม่แน่ ดูก่อนนะคะ ตามสถานการณ์เนาะ อุ้ย น่ารักอะเพื่อนๆ ถูกใจมากๆเลยนะคะ แล้วราคาก็ดีงามมากๆเลยค่ะ ไม่คิดเลยว่าแบบว่าตัวจริงจะแบบว่าดีงามอย่างนี้อ่ะ แน่เคยใช้ของก๊อฟนะ ของก๊อฟเป็นเป้เล็กอะที่ตลาดนัดบ้านเราอะ300 บาทอะ ตอนที่เดทกับแฟนใหม่ๆเพื่อนๆ แน่ไม่มีตังค์เนาะ ไม่มีกระเป๋าสวยๆถือเนาะ แน่ก็ไปซื้อของก๊อฟ MCM แหละ แล้วเพื่อนมันก็ล้ออะ เพื่อนแน่มันล้อบอกว่ากระเป๋าอะไรของมึงเนี่ย ทำไมมันไม่เขียนว่า MCM ทำไมมันเขียนว่า MOM มันก๊อปแหละ มันไม่เชิงก๊อปเพื่อนๆ มันเป็นสีนี้ลายนี้เลย แต่ว่ามันเขียนตัวอักษรว่า MOM นะคะ มัมเนาะ เพื่อนไอ้น้ำตาลเนาะ ชื่อมัน ทำงานอยู่ในร้านเดียวกันนะ สะพายไปทำงานมันก็ล้อแนท กระเป๋ามัมเหรอ มึงซื้อกระเป๋ามัมมาถือเหรอ เขาก็หัวเราะกัน ยังจำได้ถึงทุกวันเนี้ย มันก็มีโมเมนต์ มี memory ดีๆให้เรานะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญไม่ต้องกลัวเป็นหลอกเป็นรอยแบบว่า ไม่ต้องแบบกลัวโดนนงโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแบบว่าวิ่งลงวิ่งหลบฝนอะไรขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยใช้งาน ง่ายด้วยนะคะทรงนี้เรื่องของเรื่องแต่ก็เลยเหมาะกับแนทด้วยเพราะว่ามันเป็นแนทเป็นคนชอบแต่งตัวสบายๆนะคะเพื่อนๆใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยก็ได้แล้วนะคะ เพราะจะให้ใส่เสื้อแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กก็คงไม่ไหวนะคะประเทศอังกฤษก็รู้อยู่ว่ามันหนาวนะคะเพื่อนๆมันไม่เหมือนบ้านเราเนาะจะไปใส่อะไรอย่างนั้นคือไม่ได้ก็แล้วแต่ช่วงโอกาสเวลานะคะเพื่อนๆอาจจะมีบ้างนะคะแต่วันนี้คือแบบน่ารักอะขอบคุณคุณสามีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นของขวัญวันเกิดนะคะอีกหนึ่งชิ้นถือว่าชิ้นใหญ่นะสำหรับแนทเพราะว่ามันก็ค่อนข้างมีราคานะคะเพื่อนๆ และแนทก็ได้ทำการตกลงกันแล้วว่า ทุกๆปีนางก็จะให้นะคะให้บัตเจ็ตมาก็แล้วแต่ว่าแนทจะไปซื้อนะคะอันนี้ก็เป็นข้อตกลงของเรานะคะแนทก็ได้คุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะคะอุ้ยดีใจจังเลยคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แนทด้วยนะคะเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหากระเป๋าน่ารักน่ารักใช้งานง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ430กว่าปอนด์นะคะหมื่นนิดๆนะคะเพื่อน 18,000 หรือ 19,000 เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย หมื่นนิดๆเนาะเนี่ยก็จะได้กระเป๋าน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาไม่สูงมากนะคะไม่ใช่ luxury brand แต่ว่าก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆน่ารักปุ๊กปิ๊กอุ้ยชอบอยากได้ใบถังเลยอะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
Oh, I won't be so cold like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future.